สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาตรวจพลังงานความคิดความรู้สึก ของคนที่คุณรู้จักและไม่รู้จัก เมื่อเขามาส่องโซเชียลของคุณแล้ว เขาคิดและก็รู้สึกอย่างไร กับคุณ คิดอย่างไรกับการใช้ชีวิตของคุณนะคะส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ จะเป็นคนที่คุณรู้จักญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสังคม หรือว่าคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าแฟนเก่าแฟนใหม่นะคะ หรือว่ามือที่สาม เดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกที่เขา มีเหมือนเหมือนกันนะคะ ที่มีต่อคุณ ลัคนาราศีที่โดดเด่น มาราศีเมษราศีพิจิก Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Sagittarius ราศีธนูจากธาตุไฟ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำพลูโตธาตุลม มิถุนจุกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม สี่ เก้า สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสอง นะคะ หรือว่าท่านใด ที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้สามารถเข้ามาตรวจสอบพลังงานของคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่โดดเด่นในตัวของคุณ ในโซเชียลที่คุณโพสต์เนี่ยนะคะ พวกเขานะคนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จัก เมื่อมาส่องโซเชียลของคุณหรือว่ามาติดตามชีวิตของคุณแล้วสิ่งที่เขาเห็นเหมือนเหมือนกัน คือเรื่องอะไร สิบใบนะคะสิบเรื่อง เรื่องที่หนึ่งสิ่งที่เขาเห็นเหมือนเหมือนกัน ว้าว นะคะ เป็น ไพ่ Oracle ลักษณะของตัวของคุณ ซึ่งมีการนั่งสมาธิ อยู่บนนะคะ พรมนะที่นั่งที่เหมือนกับมีตะปูเต็มไปหมดเลยแหลมคม นะคะแล้วก็อยู่ท่ามกลางความมืดมน นะมีแสงจันทร์ มีนะคะไกลๆก็มีพระพุทธรูป เขามองเห็นว่าตัวของคุณน่ะ เป็นคนเป็นคนที่มีสมาธินะคะมีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ ใช้ชีวิต อยู่ท่ามกลางอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะมีจิตใจที่มีความมั่นคงนะจิตใจที่เป็นสมาธิแล้วก็เผชิญกับอุปสรรคปัญหาโดยมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือเป็นพระพุทธรูป นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณงามความดีที่อยู่ในใจของคุณทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้นะคะเออเขาเห็นความสงบสุขเขาเห็นจิตใจของคุณที่มั่นคงเข้มแข็งกล้าที่จะเผชิญกับปัญหา และก็อุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะ และเรื่องที่สอง สิ่งที่เขาเห็นเหมือนเหมือนกัน คุณได้รับชัยชนะและความสำเร็จนะคะ ในอาชีพการงาน ในสิ่งที่คุณทำนะคะ ก็เหมือนกับว่าคือคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย โดยที่แบบเหมือนตัวของคุณเนี่ยไม่ได้มีใครมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณเลย คุณทำของคุณเองประสบความสำเร็จเองมีความสุขนะคะ และสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกันก็คือ ตัวของคุณน่าที่จะมีเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบของการที่ ใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่ายนะคะ เหมือนกับคือ เอ่อ คนอื่นเขาอาจจะมีความหวังในการที่แบบอยากจะนั่งเครื่องบินหรือว่าอยากจะรวย อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ตัวของคุณอาจจะต้องเดินเท้าเปล่านะ แต่คุณก็ยังมีความสุขนะกับสิ่งที่คุณทำได้ และ สิ่งที่พวกเขาเห็นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณ มี อาจจะ ดูเหมือนเป็นคนธรรมดา นะคะ แต่มีในเรื่องของการที่มีผู้ชี้แนะนะ ช่องทางแนวทางโอกาส หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับได้รับคำชี้แนะ ได้รับโอกาสดีๆนะ มีพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลนะ ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่นะคะ และนะคะ ไพ่ค้อนทุบหัวใจที่เป็นเหล็กนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค ปัญหาในชีวิตนะคะ ปัญหาสังคม ปัญหาการงาน ปัญหาการเงินบุคคลรอบข้าง นะ คนที่เหมือนกับว่าเข้ามาปั่นป่วนยุ่งวุ่นวาย สร้างปัญหาให้กับคุณ หรือว่าอิจฉาคุณใส่ร้ายคุณ นะคะ ผู้คนเหล่านั้นไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตของคุณเลย เพราะว่าหัวใจของคุณนั้นเข้มแข็ง นะ เป็นเหล็กแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะทุบให้หัวใจของคุณแหลกสลายได้ ทำอะไรคุณไม่ได้ นะคะ ไม่มีใครคิดร้ายทำอะไรคุณได้ และตัวของคุณนะคะ คือเหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ ความลำบากในการดำรงชีวิตนะคะ แต่คุณก็ยังมีคนที่คอยอุปถัมภ์ ค้ำชูคุณอยู่ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แม้เขาจะเหมือนกับว่าเป็นเพียงแค่กำลังใจนะในการที่ช่วยเหลือคุณ แต่คุณก็ยังเหมือนกับมีคนคอยอยู่เคียงข้าง นะคะ เอ่อ ยามแก่ยามเฒ่าหรือว่าเวลาที่มีปัญหามีความลำบากนะ อาจจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องของคุณ ลูกหลานของคุณ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน คอยดูแลเป็นกำลังใจให้และ ตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเองได้ค่ะเป็นในเรื่องของการที่เลือกความรักที่ดีเลือกคนรักที่ดีเลือกเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีนะคะแม้คุณจะเหมือนกับ มีพลังงานของคนที่คิดอยากจะมาเหมือนกับสนิทสนมกับคุณอะแต่คุณสามารถที่จะเรียกว่าชักใยหรือว่ารับรู้ถึงพลังงานเหล่านั้นนะของคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้จริงใจกับคุณเนี่ยคือมันเป็นตุ๊กตาไม้ที่มายื่นดอกกุหลาบให้กับคุณนะเป็นคนที่ไม่มีหัวจิตหัวใจแต่แกล้งทำดีกับคุณเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์จากคุณแต่คุณก็รู้นะคุณสามารถที่ปฏิเสธหรือว่าสามารถที่จะเลือก คบคนหรือว่าอาจจะเลือกที่จะไม่สนใจได้นะคะ และตัวของคุณนะคะอาจจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับชอบซุบซิบนินทา หรือว่าพูดจาไม่ดีนะคะหรือว่าอาจจะนำเรื่องราวปัญหาบางอย่างมาให้คุณแก้นะคะแต่คุณก็เหมือนกับสามารถที่จะรับรู้รับฟังปัญหาเหล่านั้นนะคะแล้วก็คิดพินิจพิจารณาว่า ควรที่จะจัดการนะกับบุคคลเหล่านี้ยังไงนะคะฟังหูไว้หูนะประมาณนี้ และผู้คนนะคะ มองว่าตัวของคุณเป็นเรียกว่าเหมือนในช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่นะคะอยู่กับงานอยู่กับชีวิตของคุณอยู่กับความฝัน อยู่กับสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จอ่ะ คุณก็ยังมีคนที่คอยนะคะแอบทำร้ายคุณแอบแทงข้างหลังคุณอยู่เสมอมีคนที่คอยอิจฉามีคนที่คอยอยากจะทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลานะแต่คุณก็หันหลังให้คุณไม่ได้สนใจว่าใครคิดจะทำร้ายคุณนะคะคุณเหมือนกับว่าต้องการที่จะ มองไปสู่ความฝันของคุณสู่ความสำเร็จของคุณอย่างเดียวเลยนะคุณไม่สนใจว่าเออใครคิดอยากจะทำร้ายคุณแค่ไหนก็ตามแต่คุณก็ปล่อยให้เขาเหมือนกับ จับจ้องนะดูชีวิตของคุณต่อไปนะโดยที่ไม่สนใจเสียเวลานะคะ และพลังงานของคุณน่าที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะจากญาติจากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจากสังคมจากคนที่แบบเหมือนอาจจะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจตัวของคุณได้เป็นอย่างดีนะนะคะแล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่อาจจะมองนะหรือว่าอิจฉาคุณนะที่เห็นว่าตัวของคุณมักที่จะมีคนนะคะให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือนะคะคือเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมี บุคคลรอบข้างคนใกล้ตัวคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่ารอดปลอดภัยจาก คนคิดร้ายนี่คือนะสิ่งที่พวกเขาเห็นนะคะเหมือนกับตัวของคุณเนี่ยคือ มีการ ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็บุคคลใกล้ตัวนะคะแล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบเหมือนกับว่า ชิลๆสบายๆนะอยู่กับปัญหาอยู่กับ เอ่อเรียกว่าบุคคลที่เขาคิดร้ายกับคุณเนี่ยนะเขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะจิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆนะสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เขาส่องโซเชียลของคุณเนี่ยนะคะเขามองว่าคุณ เป็นคนอย่างไร นิสัยอย่างไรนะคะ คนที่เขามาส่องโซเชียลของคุณ คนที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนนิสัยอย่างไร สิบใบนะคะ Queen of Pentacles คุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะคะแต่มีลักษณะของความ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงเข้มแข็ง นะคะจริงจัง และเป็นคนที่ มีความรักมีความเมตตาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่อง นะคะเป็นคนที่เหมือนกับมีความคิดมีความอ่านมีไหวพริบปฏิภาณในการสร้างรายได้สร้างอาชีพทำมาหากิน นะเป็นคนแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์นะมี ภูมิฐานนะคะแล้วก็เป็นคนที่หัวดื้อ นะคะดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองกล้าพูดกล้าทำกล้าคิด กล้าแสดงออกยึดมั่นเชื่อมั่นนะคะถือมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีเรื่องราวปัญหาประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ระแวงแล้วก็ไม่ไว้ใจคนนะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับคิดมากคิดเยอะนะเคยผิดหวังเคยผิดพลาดเคยล้มเหลวในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อใจไว้ใจใครสักเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับมีปมในอดีตนั่นแหละมีเคยมีปัญหาในอดีตนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เพื่อนสังคมบุคคลรอบข้างนะคะจึงทำให้ตัวของคุณเหมือนกับเป็นคนที่น่าที่จะไม่สนใจ พลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์บุคคลที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณแต่คุณก็มองไปที่เป้าหมายของคุณนะ มองไปที่อนาคตของคุณนะตั้งจิตตั้งใจมุ่งมั่นที่อยากจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีมีการงานมีอาชีพที่มั่นคงนะจึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากคิดเยอะในการที่ จะสานสัมพันธ์กับใครนะหรือว่าจะคบใครเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนรักนะคะก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเออ น่าที่จะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามีเสน่ห์นะคะเอ่อเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีผู้คนรักใคร่นะคะแต่ก็มักที่จะเหมือนกับเอ่อเจอพลังงานของคนที่คิดร้ายอิจฉาหรือว่าทำไม่ดีกับคุณหรือว่าเหมือนกับเจอประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้ตัวของคุณเหมือนกับจำฝังใจอ่ะแล้วก็ เหมือนกับไม่กล้าที่จะไว้ใจใครเชื่อใจใครนะคะนิสัยของคุณคือจริงๆแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าอาจจะผ่านเรื่องราวประสบการณ์ ปัญหาในอดีตมามากมายนะฉะนั้นการที่เป็นคนที่ระมัดระวังตัวนะคะไม่คบค้าสมาคมกับใครหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวนะคะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองจึงมักที่จะถูกมองว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับโลกส่วนตัวสูงนะคะไม่สุงสิงกับใครไม่มีสังคมไม่มีเพื่อนนะคะแต่เป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์นะจึงเป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบอยู่กับงานอยู่กับ การเงินของคุณอยู่อยู่กับอาชีพการงานที่เหมือนกับไม่ต้องสุงสิงนะกับผู้คนมากมายจึงทำให้นะคะหลายๆคนอาจจะมาจับจ้องส่องดูชีวิตของคุณซึ่งเห็นว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่เขามาส่องโซเชียลของคุณเนี่ย เขาคิดและก็รู้สึกอย่างไรกับชีวิตของคุณนะคะกับอาชีพการงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักคนที่ไม่รู้จักคนที่อิจฉาและคนที่สนับสนุนคุณนะคะ ความคิดเห็นของผู้คนเหล่านั้นที่มองมาที่คุณเมื่อเขาได้ส่องโซเชียลของคุณแล้วส่วนใหญ่ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ The Hangman เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เก็บนะคะเรื่องราวปัญหาประสบการณ์ชีวิตนะเครียดนะเป็นคนหมกมุ่นเป็นคนที่อาจจะไม่ปล่อยวางอะนะคะกับปัญหาเรื่องราวในอดีตเป็นคนที่นอนดึกด้วยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเดอะสตาร์นะเป็นคนที่ทำอาชีพการงานเกี่ยวกับ เอ่อชื่อเสียงความสำเร็จนะคะโด่งดังนะอาชีพอิสระหรือว่าทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะ สนใจใครนะเป็นพลังงานของคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า จริงจังชัดเจนตรงไปตรงมานะคะนิสัยเอ่อเป็นผู้กล้าคิดกล้าทำนะคะกล้าตัดสินใจ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดจริงจังเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถ นะมีความคิดความอ่านมีไหวพริบปฏิภาณนะคะเป็นคนที่มีความรู้มากมาย นะคะรอบด้านนะเป็นคนที่ น่าที่จะมีในเรื่องของความลักษณะ ของการเป็นผู้นำเป็นผู้กล้านะกล้าตัดสินใจกล้าตัดจบ นะกล้าเหมือนกับ ตัดปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันยุ่งวุ่นวายสับสนออกจากชีวิต นะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีที่เมตตาแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานอัธยาศัยดี เป็นที่รักของผู้คนที่เขาเขามาพบเห็นคุณนะคะ ก็ดูเป็นคนที่มีอายุน้อย แต่กลับเป็นคนที่มีความกล้า นะคะ เป็นผู้นำนะ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็กล้าทำในสิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่เคยทำหรือว่าไม่เคยเป็นนะคะ คนที่เขาส่องโซเชียลของคุณเนี่ย เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ ก็มองว่าคุณมีความมั่นคงในด้านของจิตใจนะคะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีในเรื่องของสติปัญญานะคะ เป็นคนที่จิตใจมั่นคงเข้มแข็งนะคะ เป็นสายเปย์เป็นผู้ให้ เป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะ ไม่สนใจใครนะคะ แล้วก็เวลาที่มีความทุกข์หรือว่ามีปัญหาเป็นคนที่สามารถที่จะคิดหาวิธีนะคะ แก้ไขสถานการณ์ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะ เป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะ บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ ทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆนะ ต่องานต่อ ครอบครัวนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านนะคะ จิตใจดีมีเมตตา นะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานนะ ทำกับข้าวเก่งนะคะ มีพลังงานของความเป็นผู้หญิงนะ เป็นคนที่มีเซนส์เข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆ นะคะ แม้คุณจะเจออุปสรรคนะคะ เรื่องราวสถานการณ์ที่แบบ มันบั่นทอนจิตใจของคุณอะแต่คุณก็เหมือนกับว่าแม้คุณจะเจ็บปวดเสียใจหรือว่าเออเหมือนกับว่ามีความเครียดมีปัญหานะบางสิ่งบางอย่างเข้ามาคุณไม่สามารถที่จะบอกเล่าให้คนอื่น ได้รับรู้รับฟังได้ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่มักที่จะชอบแสดงออกให้ผู้อื่นได้เห็นว่าคุณมีความสุขมีชีวิตที่ดีชอบพูดหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขามีปัญหานะคะ เป็นคนเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แม้ตัวเองจะเจ็บปวดนะทุกทรมานเสียใจก็ยังเหมือนกับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่มีแรงบันดาลใจในการ ฮึดขึ้นสู้นะคะ เป็นคนใจเย็นใจดีนะคะ เป็นคนอดทน เป็นคนที่รอได้ เป็นคนที่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ เหมือนกับ มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนทำอาชีพการงาน แล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะ มี ในเรื่องของการที่สามารถที่จะนำความรู้นะไปชี้แนะแนวทางบอกผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัว แบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่ารักความสันโดษนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบเงียบๆเรียบง่าย นะ แต่ก็เวลาที่เหมือนกับทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ย เหมือนตัวของคุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอ่ะ การที่ตัวของคุณเหมือนกับเลือกที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าใช้ชีวิตเงียบๆนะคะ ไม่สุงสิงกับใคร ก็เพราะว่าตัวของคุณอาจจะ เคยประสบพบเจอนะ สังคมเพื่อนนะ คนที่ทำร้ายคุณนะคะ หักหลังคุณ หรือว่าคิดไม่ดี หรือว่าอิจฉาคุณเนี่ย ทำให้ตัวของคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตมากกว่านะ จึงทำให้ตัวของคุณนะมีจิตใจที่เข้มแข็งอดทนนะ แล้วก็เป็นคนรู้จักให้อภัยคน ชีวิตของคุณจึงประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขนะคะ ด้วยความที่แบบตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเมตตาต่อผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ จึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คนที่เขาส่องโซเชียลของคุณเขามองแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ เป็นคนที่มีอาชีพการงานที่มั่นคง เป็นคนที่มีเรื่องของการคิดแล้วก็วางแผนอนาคตของตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะเคยเหมือนกับเคยผิดพลาดเคยล้มเหลวในเรื่องของชีวิตความรักหรือว่าครอบครัวที่แตกแยกแตกร้าวมา แต่ตัวของคุณก็สามารถที่จะวางแผนหรือว่าสรรสร้างนะคะ ความมั่นคงให้กับตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรู้ความสามารถนะคะ เอ่อ ศึกษาในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เทคโนโลยีโซเชียลนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มันมั่นคงนะ คุณไม่ได้สนใจหรอกว่าใครนะคะ จะมองอดีตของคุณเป็นยังไงนะคะ คุณคิดว่านะคะ ชีวิตของคุณเมื่อครั้งในอดีตที่มันเคยพังเคยล้มเหลวมาก่อนเนี่ย คุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาเริ่มต้นนะคะ สู้ใหม่ ทำใหม่นะคะ แล้วก็เอ่อเรียกว่าเหมือนกับคุณมักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่หยุดนิ่งอะนะ คือก็ยังแม้จะมีความสุขความสำเร็จนะ แต่ก็ยังสามารถที่จะ พัฒนานะ ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองต่อไป ก็เลยทำให้ผู้คนเขาสนใจนะคะ ที่อยากจะติดตามส่องชีวิตของคุณนะคะ และเขาคิดแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งใดที่เขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบเหมือนเหมือนกันเลย นะคะ เออ เขามีความรู้สึกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย เจอพลังงานของ คนที่เหมือนกับ ทำไม ผู้คนเหล่านั้นถึงไม่ชอบคุณ ทำไมถึงคิดไม่ดีกับคุณ ทั้งๆที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็คุณก็ไม่ได้ยุ่ง ยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ได้สุงสิงกับใครนะคะ ไม่เคยไปทำร้ายใครก่อน คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณเนี่ย คุณก็ทำภารกิจหน้าที่การงานของคุณ ดูเป็นคนที่ อ่า นิ่งๆนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนใจเย็น เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีลักษณะของความที่มีจิตใจดี มีเมตตา ชอบแบ่งปันช่วยเหลือให้ แต่ทำไมถึงมี เอ่อ เรื่องราว นะคะ หรือว่าพลังงานของเพื่อนเก่าสังคมเก่า หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย คอยที่จะขัดขวางนะคะ ชีวิตของคุณไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ทำไม เอ่อ ผู้คนเหล่านั้นถึงคิดไม่ดีกับคุณถึงอิจฉาคุณ นี่คือสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่า เออ เออ ดีแบบคุณเนี่ยนะ เพอร์เฟกต์แบบคุณเนี่ย ทำไมต้องเจอประสบการณ์ที่มันร้ายๆขนาดนี้ด้วย หรือว่านะ สังคมที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะ ทำไมเหมือนกับเรียกว่าทำไมต้องมาอิจฉานะ คนอย่างคุณด้วย ทำไมไม่คิดสงสารคุณเลย อารมณ์เนี้ย มันเหมือนกับมีบางคนที่เขาอาจจะมีความสงสัยนะว่า เออ คุณก็ ตัวแค่เนี้ย คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เออ เกิดมาบนโลกมนุษย์นะ ดิ้นรนต่อสู้นะ มีความพยายาม มีความอดทนนะ มีในเรื่องของการที่แบบ คือทุกคนต้องทำมาหากินอะนะคะ แล้วการที่แต่ละคนจะประสบความสำเร็จได้ มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของบุคคลคนนั้น แล้วก็นะคะ โอกาสดวงนะคะ การทำดีเนี่ยก็ส่งผลทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ เขาก็มีความสงสัยว่า เออ ทำไมคุณชีวิตของคุณถึงเจอแต่ความลำบาก เจอแต่อุปสรรคปัญหามากมาย นะคะ และ เขาไม่ชอบสิ่งใดที่คุณทำ King of Cup เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอัธยาศัยดี นะคะ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความดื้อนะ มีความเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าคือไม่ได้สนใจใคร แล้วนะคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แล้วทำไมต้องเหมือนกับว่า ไปพูดดีทำดีกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณด้วย เออ ทำไมคุณถึงเหมือนกับว่าไม่เอาคืนเขา เออ ไม่โต้ตอบกลับคืนไปนะ ทำไมคุณถึงมีความรักมีความเมตตา นะคะ ให้กับคนเหล่านั้น ทั้งๆที่เขาคิดไม่ดีกับคุณนะคะ มันก็จะมีบางคนที่แบบ เออ มองว่าตัวของคุณเนี่ย เออ ทำไมเป็นคนใจดีจังเลยอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยให้เขาทำร้ายอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่ว่าเขาทำไม่ดีกับตัวเอง ทำไมไม่โต้ตอบกลับไปล่ะ ทำไมไม่ทำ อะไรบ้างนะ กลับคืนไปล่ะ ทำไมถึงปล่อยให้เหมือนกับว่า คนอื่นมาข่มเหงคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยให้ชะตากรรมวิบากกรรม นะคะ เออ ทำร้ายตัวเองแบบนี้นะ ทั้งที่เราก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วทำไมเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะดีเกินไปหรือเปล่านะ กว่าโชคชะตามาลงโทษผู้คนเหล่านั้นนะ เออ มันก็อาจจะทำให้คุณเหมือนกับเรียกว่าเสียเวลาชีวิตไปโดยใช่เหตุนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย คือเหมือนไม่ทันใจเขาเลย ถ้าเป็นเขานะ เขาอาจจะโต้ตอบกลับไปแบบแรงๆนะ สวนกลับไป ทำให้คนที่คิดร้ายทำไม่ดีเนี่ย หน้าหงายกลับคืนไปก็ได้นะคะ และเขาอยากจะให้คุณทำอะไร คนที่ส่องโซเชียลของคุณ เขาอยากจะให้คุณนะคะ หมดเวรหมดกรรมนะคะ เออ ชีวิตมีความสุขประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดี มีโอกาสดีๆนะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า พ้นในเรื่องของปัญหาความทุกข์นะ อยากจะให้คุณไปไกลๆเลย อ่า ไปจากกลุ่มพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ อย่าไปสุงสิง อย่าไปยุ่งวุ่นวายนะ ไปใช้ชีวิตที่มีสง เอ่อ ไปใช้ชีวิตที่สงบสุขนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนใจดีมีเมตตาเนี่ย เออ เขาอยากจะให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ต่างๆมากมายนะ เขาไม่อยากจะให้คุณเหนื่อย เขาไม่อยากจะให้คุณประสบพบเจอนะคะ เอ่อ ความทุกข์ใดๆ คืออยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้างนะคะ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเดือดร้อน มีปัญหาชีวิตนะ เออ เมื่อไหร่จะมีชีวิตที่ดีมีความสุขสักที ทำไมเจอแต่คนที่เข้ามาพยายามที่จะบั่นทอนชีวิตจิตใจหรือว่าอิจฉาคิดไม่ดี ทั้งๆที่เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ เออ พูดดีหรือว่าให้คำแนะนำดีๆกับคนอื่น แต่ทำไมต้องเจอเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ด้วยนะคะ และเขาพวกเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Nine of Wands เขาบอกว่า เออ คุณอะ อ่า จงมีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จของคุณ ส่วนเรื่องราวในอดีต ปัญหาในอดีตเนี่ย คุณไม่ต้องไปจำใส่ใจเลย ไม่ต้องสนใจเลยนะ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มันก็มีทั้งคนที่คิดดีกับเรา แล้วก็คิดไม่ดีกับเรานั่นแหละนะคะ รักครอบครัวดูแลคนในครอบครัวของคุณ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แต่ส่วนคนที่มันคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เดี๋ยวมันก็เจอเวรกรรมเองนะคะ จงรักตัวเองมากๆ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่าเชื่อมั่นว่าคุณน่ะเป็นคนดี คนจิตใจดีมีเมตตา คุณย่อมได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็การสนับสนุนจากคนที่รักคุณเมตตาคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ เออ ส่วนไอ้คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะ ปล่อยมันไป ให้มันไปเจอชะตากรรมวิบากกรรมปัญหาเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นอาญาติพ่อแม่พี่น้องนะ คนที่รักคุณ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ อยากจะเห็นชีวิตของคุณมีความสุขประสบความสำเร็จ นี่คือนะ คนที่ส่องโซเชียลของคุณนะคะ ก็มีทั้งคนที่อิจฉานะ คนที่ ที่สนับสนุนคุณแล้วก็สงสารคุณนะคะ ก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ ก็มีพลังงานของคนที่แบบ เอ่อ รักคุณ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ หรือว่าอยากจะมาเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรกับคุณ แต่นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเป็นคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม